สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ กับผมอาร์ตจากช่อง ArtBake นะครับ คลิปนี้นะครับจะชวนทำโดนัทอีกตัวหนึ่งนะครับ ที่มีเนื้อนะครับ เหนียวนุ่มแล้วก็หนึบนะครับ ก่อนจะไปทำฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ โอเคครับ วันนี้เราจะนวดมือนะครับ มาดูส่วนผสมนะครับ ก็จะมีแป้งขนมปัง มีน้ำตาลทรายนะครับ เกลือ เวลาที่ผมนวดมือนะครับ ผมก็จะใส่ทุกอย่างรวมกันนะ แต่ว่าแค่หลีกเลี่ยงการโดนกันโดยตรงของน้ำตาลยีสต์แล้วก็เกลือนะครับ ซึ่งไม่ให้เกลือกับน้ำตาลเนี่ยเขาโดนยีสต์โดยตรงนะครับ ผสมของแห้งทั้งหมดเข้าด้วยกันนะครับ ค่อยๆคน ของแห้งนะครับเข้ากันก็ตามด้วยของเหลวนะครับ ก็จะมีไข่ไก่ นมสดแล้วก็น้ำนะครับ ของเหลวนี้ผมใช้เป็นของเย็นนะครับ อีกอย่างหนึ่งนะครับ ถ้านวดมือนะ ผมจะไม่ใส่ส่วนผสมของเหลวจนหมดนะครับ จะ นวดนะครับ ถ้าเกิดเขาแห้งไปเนี่ย ค่อยๆเติม นะ ผมก็จะนวดส่วนผสมนะครับ นวดแค่พอเข้ากันประมาณนี้นะครับ คลุมหน้าพักไว้ สิบห้า นาที แล้วเดี๋ยวค่อยมานวดใส่เนยกันครับ โอเค ครบเวลานะครับ เราก็ใส่เนยนะครับ แล้วก็นวดนะครับ นวดจนเนยเนี่ยซึมเข้าสู่ตัวแป้งโดก็โอเคแล้ว นะครับ อันนี้แป้งโดก็นุ่มนะครับ นุ่มดีแล้วเนาะ รวบนะครับ รวบโดให้เขามีผิวเรียบ นะ แบบนี้นะครับ คลุมหน้าแล้วก็พัก สิบห้า นาทีนะครับ ครบเวลานะครับ สิบห้า นาที ผมก็จะมาพับแล้วก็ยืดนะครับ พับแล้วยืดโด ดึงแล้วก็ม้วนลงไปนะครับ ถ้าโดนะครับ น้ำหนักไม่เยอะนะครับ หรือว่า ทำโดน้อยๆเนี่ย เราสามารถยกขึ้นมาแบบนี้นะครับ เราก็ยืดออกนะ แล้วก็ม้วน แบบนี้ก็ได้นะครับ แต่ถ้าปริมาณโดเยอะเนี่ยอาจจะทำลำบากนิดนึงนะครับ รวบให้มีผิวตึง คลุมหน้านะครับ แล้วก็พักอีก สิบห้า นาทีนะครับ ครบเวลานะครับ ก็ทำเช่นเดิม เอามือชุบน้ำนะครับ กันติด ยืดนะครับ แล้วก็ม้วน ยืดนะครับ แล้วก็ม้วน รวบให้มีผิวตึง โอเค วางพักไว้อีก สิบห้า นาทีนะครับ นวดน้อยนะครับ ครบเวลานะครับ ก็ทำแบบเดิมอีกรอบนึงนะครับ ดึงขึ้นมานะครับ แล้วก็ม้วน ตอนนี้โดก็จะมีความแข็งแรงเพิ่มมากขึ้นนะครับ แล้วก็มีกลิ่นที่หอม นะ โอเค รวบนะครับ วางพักไว้เหมือนเดิมนะครับ อันนี้รอบสุดท้ายเนาะ ผมจะพักยาวๆนิดนึงนะครับ พักประมาณ ยี่สิบ นาที นะครับ แล้วก็ค่อยมาเช็คโดกัน นี่ครบเวลาแล้วนะครับ เดี๋ยวเราลองเช็คโดดู นี่นะครับ ก็กดลงไปเขาก็ไม่เด้งกลับละ โอเคครับ เทแป้งโดลงบนโต๊ะ นะโรยแป้งกันติดก่อน วันนี้นะครับผมจะใช้อันนี้นะครับเป็นที่ตัดโดนัทเนาะก็จะมีขายตามร้านเบเกอรี่ทั่วไปนะครับ วิธีการก็จะรีดโดนะครับให้หนาประมาณครึ่งเซนถึงหนึ่งเซนเนาะแล้วแต่ใครชอบความหนา นะครับอันนี้ผมจะรีดประมาณครึ่งเซนนะครับ จากนั้นนะครับก็เอาตัวคัตเตอร์นะครับคัตเตอร์โดนัทเนี่ย โรยแป้งกันติดที่ถาดไว้ด้วยนะครับเวลาหยิบโดนัทจะได้ไม่ติดเนาะ เอาที่ตัดโดนัทนะครับคลุกแป้งนิดนึงนะครับ พอได้นะครับก็วางแล้วก็กด นะครับกดแล้วก็หมุนนิดนึงเนาะเพื่อจะได้ ขาด โอเค ได้แล้วก็เรียงนะครับเรียงพักไว้นะ ตัดจนหมดนะครับตัดจนครบเลย พอตัดจนครบนะครับพวกเศษที่เหลือเนาะเราก็จะเอามาปั้นนะครับเป็นก้อน นะครับ ปั้นเป็นก้อนแล้วก็จะพักไว้ก่อนเนาะ ถ้าเกิดว่าเรานะครับเอาปั้นเป็นก้อนเสร็จแล้วรีดเลยเนี่ยเห็นไหมครับว่าโดเขายังไม่คลายตัวเนาะ นะรีดปุ๊บก็หดกลับมานะครับฉะนั้นเดี๋ยวผม ปั้นเป็นก้อนแล้วก็จะพักไว้ประมาณสิบห้านาทีแล้วก็มารีดแล้วก็ตัดเหมือนเดิมครับ ส่วนอันนี้นะครับก็คลุมหน้าพักไว้ประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ นาทีแล้วเดี๋ยวผ่านไปสักสิบห้านาทีนะครับก็วอร์มน้ำมันได้เลยไฟที่ใช้ทอดประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบถึงหนึ่งร้อยแปดสิบ องศาครับ อันนี้นะครับครบเวลาและน้ำมันเราก็ร้อนแล้วนะครับประมาณหนึ่งร้อยเจ็ดสิบนิดๆนะครับ ผมก็เอาโดนัทลงทอดเลย นะครับ ก็จะทอดโดนัทด้านละประมาณ หนึ่งถึงสอง นาทีนะครับพอครบเวลาก็กลับด้านครับดูสีเอานะครับผมจะไม่ไม่พยายามกลับไปกลับมานะครับ จริงๆเวลาเราสังเกตขอบด้านล่างก็จะเห็นนะครับว่าเขาเริ่มแบบ มีสีขึ้นมาแล้ว นะนี้ครบเวลานะครับ ผมก็กลับด้าน ทอดต่อนะครับ หนึ่งถึงสอง นาที นะพอเสร็จปุ๊บตักขึ้นพักสะเด็ดน้ำมันก่อน แล้วก็ให้ตัวโดนัทเย็นก่อนก่อนจะเอามาเคลือบไอซิ่งเกสนะครับ หรือว่าจะ glaze หน้าต่างๆ สัดส่วนนะครับของไอซิ่งเกสนะครับจะเหมือนกับสูตรของโดนัทเกลียวเลยนะครับ ใช้สูตรเดียวกันนะฮะ วิธีการ glaze ก็เหมือนเดิมนะครับ ชุบลงไปเลย นะครับ เคลือบให้ทั่ว วางพักไว้นะครับ พอ glaze เสร็จแล้วก็จะวางพักไว้จนตัวไอซิ่งนะแห้งนะครับ แล้วเดี๋ยวเรามาชิมรสชาติกันครับ
ตอนนี้นะครับตัว icing glaze ของผมนะครับก็เย็นแล้วนะครับ ตัวนี้เป็นแบบที่ผมใช้นะครับ ใช้พิมพ์หรือว่าใช้ตัวกด สำหรับโดนัทนะครับ ชิ้นก็จะดูแบบ เป็นแบบนี้ นะครับ ตัวนี้ไม่มีส่วนผสมของแป้งเค้กนะครับ แต่สูตรก่อนหน้านี้ที่ผมเคยทำนะครับ มีส่วนผสมของตัวแป้งแป้งเค้กเนาะตัวโดนัทเลยจะนุ่มกว่า เดี๋ยววันนี้เราลองชิมตัวนี้ดูครับ อืม จากที่ฉีกนะครับตัวโดนัทเนาะ สูตรเนี่ยจะมีความหนึบมากกว่านะครับ หรือว่ามีความเหนียวมากกว่า เนาะ ดูจากโครงสร้างข้างในนะครับ ก็โอเคอยู่ เดี๋ยวลองชิมรสชาติ อืม โอเคครับ หลังจากที่ชิมรสชาตินะครับ ตัวเนื้อของโดนัทนะครับ ตัวนี้จะมีความ เหนียวแล้วก็หนึบมากกว่านะครับ เคี้ยวสนุกถ้าเกิดใครแบบชอบโดนัทแบบเคี้ยวๆหน่อยนะครับ ก็สูตรนี้ก็โอเคเลยครับ อร่อยนะครับ ก็โดนัทแต่ละตัวนะครับ ก็มีความแตกต่างกันเนาะ ก็ลองทำดูนะครับ หวังว่าคลิปนี้นะครับคงจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับ นะอย่าลืมนะครับ ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ เวลาผมอัพคลิปใหม่ๆเพื่อนๆจะได้ไม่พลาด นะครับ ส่วนวันนี้นะครับขอตัวไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ